วันนี้มีสมาชิก สอบถามเรื่องการเปลี่ยน Channel ว่าถ้าเกิด เราใช้แอปนี้เราจะเปลี่ยน Channel ยังไง อลองดูวิธีนะ วิธีเปลี่ยน Channel ที่ผมทำไว้ก็คือกด ปุ่มโอเคนะค้างไว้ ให้มันเรียกเข้าแอปเองครับ อ่ามันก็จะมี ขึ้นคำว่าค้นหานะให้เลื่อนไปที่ค้นหาครับ กดโอเคครับเราเลือก คำนำหน้า Channel ครับเลือกตัว C ก็ได้ครับ อ่าได้ละ กด back หนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดขึ้นอีกหนึ่งที เลื่อนมาห้องที่ต้องการครับผมจะไปห้อง แฮม ซี บี ครับ อันนี้ได้ละ กดเข้าไปเลยครับ เนี่ยมาเรียบร้อยละ กดกี่ได้ละ โอเคครับขอบคุณครับ